สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่พื้นที่จังหวัดตรังนะครับ อยู่ นาทุ่งหมิง อำเภอสิเกา จังหวัดตรังนะครับ ก็เป็นพื้นที่เขตรอยต่อระหว่าง อำเภอสิเกานะครับ นาเมืองเพชร กับ อำเภอเมืองตรังนะครับ แล้วก็พื้นที่วังวิเศษนะครับ ผมยืนอยู่ณ ลานปาล์มเกษมนะครับ วันนี้เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ลานปาล์มเกษมรับรถตัก รุ่นซีรีส์เก้า XC เก้าสามแปด ที เอส มาใช้ ตักปาล์มพื้นที่ลานปาล์มของ อำเภอ ตำบล นาโต๊ะหมิงนะครับอำเภอ สิเกาจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็ ปกติ ลานนี้นะครับจะใช้รถตักของ XCMG อยู่หนึ่งคันนะครับ รับมาเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ เป็นรุ่น แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เค บุ้งกีสองคิวนะครับ พอดีอีกลานหนึ่งรถไถที่ใช้ดัดแปลงเป็นรถตักอยู่มีปัญหาแล้วก็ ใช้งานไม่ทันนะครับ ซ่อม ไม่ทันนะครับ ก็เลยลูกค้าเปลี่ยนใจรับรถตักนะครับ เบื้องต้นลูกค้าโทรมาสอบถามแล้วก็ สนใจจะรับรุ่นเดิมไซส์เดิมรุ่น แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เค นะครับ แต่ว่าผมถามว่าลานนี้วันละกี่พ่วงนะครับ ก็เลย น้องสอน ลูกชายพี่เกษมตอบว่าก็ประมาณ สามถึงห้า พ่วงทุกวัน บางวันก็ถ้าเป็นช่วงขาลงที่ตัดปาล์มเยอะๆเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะถึงเจ็ดพ่วง ผมก็เลยแนะนำเป็นเอา ให้เอา รถตักซีรีส์เก้า รุ่น XC เก้าสามแปด แทนนะครับ รุ่นนี้สามารถตักแบบดิบๆ โดยที่ไม่ต้องมีหลุม ได้เลย แล้วก็สังเกตได้ครับนะฮะ การตักต่อหนึ่งครั้งบุ้งกีประมาณสามคิวครับตัวนี้ หนึ่งพ่วงถ้าเป็น แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เค เนี่ย ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แต่ถ้าคันนี้รับประกันได้เลยครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้า นาทีต่อหนึ่งพ่วงนะครับ ก็ พ่วงนี้เป็นพ่วงแรกครับ ในการตักก็อาจจะความคล่องมือหรือ control ไฮดรอลิกต่างๆ อาจจะไม่เข้ามือเท่าไหร่ก็อาจจะช้านิดหนึ่งสังเกตได้ครับ ก็ตัวนี้รั้วสี่เส้นครับ ก็น่าจะสูงประมาณสัก สามจุดสอง เมตรนะครับ ส่วน รถตักของเรานะครับ ยกสูงจากพื้น สี่จุดหกเจ็ด เมตรนะครับ สามารถตักได้สบายอยู่แล้ว ขนาดรั้วเกษตรก็สบายครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG ที่มีผมเจน XCMG เป็นผู้ดูแลและก็จำหน่าย ก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นี่เลยครับ เกษมสอรุ่งเรืองลานปาล์มนะครับ ที่นี่พื้นที่อยู่ นาเมืองเพชรนะครับ ก็ ถ้าเข้าทาง เส้น อำเภอเมืองสีเกาได้ก็เลี้ยว ขวามาเข้ามานะครับแล้วก็สามารถเข้าทางวังวิเศษได้ด้วยนะครับเลี้ยวสายเข้ามา แล้วก็มีอีกหนึ่งลานนะครับอยู่พื้นที่สีเกา ก่อนถึง ก่อนไปถึง ทางไป หาดนะครับ ก็ทีมงานท่านใด มีสวนปาล์มมีลานปาล์มหรือ มีธุรกิจรับแทงปาล์มอยู่ใกล้เคียงนะครับอย่าลืมตัดมาขาย เกษมสอรุ่งเรืองลานปาล์มนะครับบริหารงานโดยพี่เกษมแล้วก็น้องสอนนะครับลูกชาย ที่นี่ให้ราคาสูงครับ แต่อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่ตัดปาล์ม ขอให้ท่านตัดปาล์ม สุกนะครับตัดปาล์มดิบไม่แนะนำตอนนี้ราคาตกและก็ลานก็ไปต่อไม่ได้นะครับก็ ฝาก เจ้าของลานปาล์ม เจ้าของสวนปาล์มและ คนรับแทงปาล์มนะครับขอให้ตัดปาล์ม สุก ไม่ต้องตัดวันศุกร์นะครับแต่ขอให้ตัดสุกทุกทลาย ส่วน ลานปาล์มไหน ลานปาล์มเล็กลานปาล์มใหญ่โรงงานไหนโรงงานเล็กโรงงานใหญ่สนใจรถตักของ XCMG ที่มีผมเจน XCMG เป็นผู้ดูแลและก็จำหน่าย โทรมาหาผมหรือเซฟเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก เบอร์เดียวขึ้นไลน์ ทักไลน์หรือโทรมาก็ได้นะครับก็ สังเกตได้ว่าตอนหนึ่งบุ้งกีนี่ ประมาณตันสองถึงตันห้านะครับ ก็ตักไม่กี่ครั้งนะครับนี่ขนาดยังไม่ชำนาญนะครับพ่วงแรกในการตักนะครับ ก็ สนใจรถตักรถเครนหรือทุกผลิตภัณฑ์ของ XCMG ใกล้เคียงจุดนี้เข้าไปก็ โรงงานไม้สับ ทรัพย์เจริญตองแปดของพี่ศักดิ์ผมก็ขายเครื่องสับไม้มานะครับ ตอนนี้ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับ เรามี เรา XCMG นะครับ โดยบริษัท OCR Company เรากำลังจัดงาน Expo ให้สำหรับลูกค้า ของเรานะครับเรางานเริ่มเริ่มวันที่สิบเดือนสิบสองนะครับจัดงานที่บางละมุงชลบุรีก็ ท่านจะพบกับนวัตกรรมใหม่ไม่ว่าจะเป็นรถตักไฟฟ้า รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า หรือ เครื่องจักรที่ใช้ไฟฟ้านะครับก็เราจะเปิดตัวที่นั่นแล้วก็เปิดตัว spare part ที่ใหญ่ที่สุดของในประเทศไทยนะครับก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับผมจะเชิญไปร่วมงาน วันที่สิบเดือนสิบสองนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้คันนี้นะครับ ก็ตัวนี้ มีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับคันนี้ จัดโปรโมชั่น ดาว ครึ่งหนึ่งดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมรับโปรโมชั่น Expo ด้วยนะครับตัวคันนี้รับส่วนลดเงินดาวอยู่ สามหมื่น บาทนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจรถตักเล็กรถตักใหญ่ สอบถามผมมาได้นะครับท่านสามารถรับส่วนลดได้ถึง สูงสุดได้ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับต่ำสุด สามหมื่น บาทก็ทีมงานท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็ติดต่อผมมาได้เป็นเคสไปนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ก็โปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเดือนสิบที่ผ่านมา ปิดจบอยู่ที่วันที่สิบเดือนสิบสองนะครับแล้วก็ท่านต้องรับรถหรือ ทุกผลิตภัณฑ์ ภายในสิ้นปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ไม่ได้มีแค่รถตักอย่างเดียวนะครับ รถเครนเราก็มีส่วนลดเครื่องสับไม้เราก็มีส่วนลดรถหนีบไม้เราก็มีส่วนลด แผ่นปูน มิกเซอร์เรามี ส่วนลดให้ท่านทุกอย่างนะครับเฉพาะงานเท่านั้นและก็ มีข้อแม้อีกหนึ่งอย่างนะครับก็เหมือนรถ XC เก้าสามแปด รุ่นนี้นะครับ ก็มีท่านสามารถรับส่วนลดได้แค่สิบคันเท่านั้น ถ้าเกินกว่านั้นก็หมดโปรนะครับก็คือ อ่า แต่คิดว่าภายในสองเดือนนี้ หากท่านโทรมาไปในเดือนนี้เดือนหน้าน่าจะ โปรโมชั่นยังคงอยู่และก็ผมยินดี ให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านว่ารุ่นไหนให้ส่วนลดเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นรุ่น XC เก้าสามแปด รุ่นนี้ รับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทนะครับเป็นส่วนลดเงินดาวยกอย่างเช่นท่านดาว สามแสนห้าหมื่น บาทก็เหลือจ่ายดาวเพียงแค่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับก็เรามีส่วนลดเงินดาวให้ สามหมื่น บาทครับผม เพียงแค่ท่านโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก คลิปนี้ปล่อยยาวหน่อยนะครับก็ตักพ่วงแรกของ เกษมสอรุ่งเรืองลานปาล์มนะครับ ตักโดย รถตักของ XCMG ซีรีส์ เก้า รุ่น XC เก้าสามแปด ที เอส นะครับ สอรุ่งเรืองปาล์ม ของเกษมนี่มีอยู่หนึ่งคันแล้วนะครับ แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เค ส่วนวันนี้นี่ รับเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับมาใช้ที่ลาน นาเมืองเพชรนะครับส่วนสองสองศูนย์จะไปอยู่ที่สีเกานะครับ หากท่านใดเห็นสนใจก็เข้ามาชมรถได้นะครับเข้ามาทดลองตักได้นะครับ ก็ทีมงานท่านใดสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก หรือจะเข้ามาชม มาเทสมาทดลองขับมาดูรถก็เชิญเลยครับที่ลานเกษมสอรุ่งเรืองปาล์ม นาเมืองเพชรอำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับผม คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปขอบคุณมากครับผม